ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีบรรยากาศยามเช้านะครับ
ครับ
คุณแม่ทำอะไรอยู่ครับ
ก็กำลังจะเพาะพริกเอาใส่โคนทุเรียน
อ๋อเหรอครับ
ก็ทำไปงั้นแหละเผื่อมันได้กิน
ครับเนี่ยครับ วิธีเพาะพริกของคุณแม่นะครับเนี่ยครับ
เราก็ผสมไอ้ปุ๋ยคอกนิดๆมันลาดโลกกินมันไม่ลาดเราก็อด
ครับ
เนี่ย
แต่การเพาะของคุณแม่ถือว่าเพาะได้ดีนะครับเพาะ
ก็เนี่ย
อยู่ บริเวณข้าง วงล้อนะครับ ข้างล้อรถนะครับเนาะ นะครับ
เราเพาะให้เขาจะ อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็เอาลงหลุม เราให้เขาแข็งแรงสักนิด
นะครับ
เขาไม่แข็งแรงมันก็ เราก็ ดูแลลำบาก
ครับ
เนี่ย
ถือว่าคุณแม่เพาะได้หลายสายพันธุ์เลยเนาะ
โอ้ย
มีกี่สายพันธุ์ไม่รู้ครับ
หลาย อันนี้มาจากเมืองอะไรก็ไม่รู้
นะครับอันนี้ก็
จำไม่ได้อะ
กำลังเพาะนะครับ
กำลังเพาะอันเนี้ยเม็ดใหญ่ เก็บสองต้นก็ได้กิโลแล้ว
โอ้เหรอครับ
เนี่ย อันนี้ลูกใหญ่แต่เขายังไม่โต แต่อันนี้ลูกเล็กธรรมดาของเราเอง
อันนี้พริกขี้หนูสวนใช่ไหมครับ
พริกหนูสวนพริกเม็ดเล็กอ่ะ
อ๋อครับ
ตำน้ำพริกเกลือนี่ฮะ
ไม่ต้องพูดถึงใช่ไหมครับ
ไม่ต้องพูดถึงเลยน้ำพริกเกลือนี่
คือ เผ็ดจัดจ้าน
ก็ทำไปเผื่อมันลาด ถ้ามันไม่ลาด คนเราจะไปทำไงได้ถ้ามันไม่ลาด
ครับ
ก็ทำไปแบบนั้นเอง แต่มันอยากลาดก็ให้มันลาดไป เพาะจริงๆ
พริกเราซื้อมาหรือยังไงครับ ซื้อมาปลูก
ซื้อมากิน
ซื้อมากิน
ซื้อมากินแล้วเพื่อนบ้านก็ให้มา
เพื่อนบ้านก็ให้มา
แล้วก็เอามาเพาะ
พอ เราซื้อมาเราก็คัดแยก ลูก แดงๆเนาะเมล็ดแดงๆ
เผื่อมันจะลาดสักต้น ลาดต้นเราก็กินได้แล้วสิ
ครับ
เราอย่าไปโลภ
กินได้ก็กินได้ ยาวเลยเนาะ
ใช่ เราเก็บกินได้ตลอด
เก็บกินได้ตลอดนะครับเนาะ
เอาแค่ได้กิน เนี่ย ทำนี่แหละ เอ้ย
อากาศดีไหมครับวันนี้
อากาศดีแต่ว่า ฝนไม่ยอมตกสักที
ฝนไม่ตกเนาะ
ฝนไม่ยอมตก
เมื่อคืนทำท่าจะตกแต่ก็ไม่ตก
มันตก เนี่ย ก็ทำไปอย่างเงี้ย
อืม
ทำเล่นๆอย่างเงี้ยลูกเอ้ย
อืม
เราตั้งใจทำจริงๆอ่ะ วันนี้เรายังไม่รวย แล้วพรุ่งนี้เราจะรวยได้ไงเราก็ทำแบบนี้แหละ
อืม ทำอย่างนี้ก็มีอาหารไว้รองรับ
ทำไป ใช่
สบายเลยครับ
ใช่
พริกเราไม่ต้องซื้อเนาะ
พริกไปลงซื้อแล้ว
พริกไม่ต้องซื้อครับเรามีไว้รองรับนะครับ คือจะทำแกงจะทำ น้ำพริกก็สามารถทำได้หมดครับเนาะ
เพาะไปเรื่อยๆทำเล่นๆ
อืม ครับ
อยู่เฉยๆก็รำคาญไง
อืม
<coughs> เนี่ยเอาผสมขุยขอกนิดนึง แล้วก็เพาะ เดี๋ยวไปรดน้ำสักอาทิตย์ เดี๋ยวก็เอาลงหลุมแล้ว
อืมนะครับ เดี๋ยว รดน้ำอีกประมาณ1 อาทิตย์เนาะแล้วเราก็ค่อยปลูกนะครับเนาะ
เอาลงหลุม ครับ เนี่ยเม็ดเล็กนั่นน่ะ
เม็ดเล็ก ครับ อย่างนี้ก็เผ็ดดีครับเนาะ
โอ้ยผัดกะเพรานี่ไม่ต้องพูด
อืม
ผัดเพรา
ยามที่ว่าหน้าแพงอะแพงเหมือนกันนะครับเนาะ
โอ้ยโล100 200
โล100 200แต่เราไปซื้อตามตลาดอะตามตลาดก็
ถ้าเรามีจัก
ค่อนข้างเยอะ
ต้นสองต้น
อืม
เราก็ได้กินแล้วลูก
เราได้กินแล้วเนาะ บางทีผม
เอาไปไว้ริมครัว ริมครัวริมห้องน้ำ
ครับ
ก็เดี๋ยวโลกเก็บกินหวาดไหวแล้ว
ครับ อย่าง ไปซื้อวัน เมื่อไม่นานนะครับคือตำ น้ำพริกเกลือได้ครกเดียว20 บาท นะครับเนาะ ถือว่าราคาค่อนข้างที่ว่า สูงเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดเราไม่มีนะ แต่ถ้าเกิดเรามีแล้วก็ เอา เราเดินไปสวนไว้บอกลูกบอกหลาน
อืม
เดินไปสวน
อืม
อ่ะเดินไปสวนเราเก็บมาแล้วกำสองกำ
อืม
เราไม่ต้องไปเอาเยอะ เอาเยอะเรากินไม่ไหวเพราะเราทำเอง
อืมครับ
เราทำแค่พอกินของเราเอง
อืม นะครับชีวิต วิถีเกษตรนะครับชีวิต ของชาวเกษตรนะครับก็ คือ อยากกินอะไรเราก็นำมาปลูกเนาะ
ก็ปลูกเอาเอง ของที่มีของโบราณโบราณ เราก็ ปลูกไป พ่อแม่ก็เคยสอน
ครับ
ปลูกไป
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ